สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ติ๋มนะครับแม่ติ๋มฝันดีพี่น้องฝันเห็นเพื่อนที่ตายมาบอกเลขนะครับยกนิ้วให้นะครับเป็นเลขตัวใดก็ลองไปวิเคราะห์หรือตีช่วยกันส่วนเลขผีเพื่อนนะครับมาบอกเป็นปริศนาลองไปติดตามกันเลยครับ อ้าวนะครับวันนี้หมอรวยพามาตามแม่ติ๋มเด้อนะครับ อืม แม่ติ๋มเพิ่นก็มาขายลูกชิ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
มาหาเลขกับว่าพ่อแม่ติ๋มอยู่ ห่างทางเอาห่างทางเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปอ้อยไปมันบ่เคยมากับมามื้อนี้
พออยู่ป่าอ้อยเขาอยู่ป่าอ้อยแล้วเนาะ
เดินลองเดินสายใหม่บ้างเบิ่ง
พอกันอยู่บรรยากาศป่าอ้อยเนาะ ก็เลยอุดหนุนแม่ติ๋มต่างมาขอเลขเพิ่นนำเนาะนะครับอืม นี่แม่ติ๋มว่าฝันดีดีแม่ติ๋มฝันไว้ครับผม ตัวฝันดีแท้ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ ทีเดียว
เอา
ไผเฮ็ดจั่งใด หนึ่ง
อืม
สี่เอาหนึ่ง ศูนย์
อืมจังซี่ล่ะเท่านี้ล่ะบ่บ่บ่อีหยังอีกเลย
อ๋อ
มันมันตีได้สองแบบ
บ่บอกทั้งบ่บอก
เจ้
เด้
เป็นเป็นผู้ชายมีหญิงครับ
แม่น
ใบ้ส่ำนี้ติ
ฮะ
เป็นผู้ชายมีหญิง
เป็นแม่ยิง
เป็นแม่หญิงเจ้
เขาเฮ็ดขึ้นจังซี่ล่ะ
จั่งใด
อืม
อือ
นี่เขาจะสิเนาะ
สามสามศูนย์บ่
ก็มีมีเป็นสองประเด็น
อือ
เขาก็บ่ได้บอกอีหยังให้เฮาฟังเด้เขาก็ยกขึ้นทำนี่ล่ะ
เออสามศูนย์ก็ได้สามห้าก็ได้
ติ
เขาเจ้าก็เลยหายไปเด้
มือห้าเด้อ
ติ
ห้อยตีสี่ป่ะ
เจ้าของเสะเดิดเสะเดิดตื่นมาแม่น อีหยังเนาะจังซี่เนาะ
เจ้าตีหยังบัด
จังซี่เนาะ
ติอือ
ก็สิ สี่สามศูนย์ตัว
นั่นตี
จัง
อืม
คือกัน
ซี่แหม่
เจ้
อือ อันนี้ก็
แต่ว่าผู้นี้ตีสามศูนย์แต่ผู้อื่นเพิ่นตีจังไดหั่นน่ะจัง
อันนี้ก็
เจ้
ซี่จังซี่แหม่
กลมๆเนาะจั่งซี้
อืม
โอ้ ผมตีผมไปตี
เพิ่นบ่เว้าอีหยังเด้เพิ่นก็
ตีหยัง
ผมไปตีสามศูนย์สามห้าแล้ว
ไปเลยเด้
เออสามศูนย์คือกันล่ะ
เป็นแม่ยิ่งเด้
อืมมันยิ่งเนาะเอาน้ำสี่ป่ะ
จ้ะ ฮะ
เอาสี่ใส่น้ำป่ะ
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์ติ
เออ เนาะ ก็ว่าไหนได้สี่สามศูนย์เนาะ
จ้า
อ่า
คันสามหาเนี่ยเนาะ
อือฮึ มือหานิ้วแล้วก็จั่งซี้
เออมือหานิ้วเลยเขาก็ตีมือหานิ้วยังไม่สินะ
สามห้า
หลายคนเนี่ยเป็นแต่พ่อใหญ่
อีกรถเด้อเสยดาก
เออ
มาซ้ำกันเด้อ หาขายยังบ่ไหว เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
เออสามศูนย์จั่งซั้น
ทีละก็ไปเลย
เขาบอกอย่างนั้นป่ะครับ
บ่เป็นคนมาเว้าอยู่แล้วหมู่นี่ล่ะหมู่
อ๋อเป็นหมู่
เด้อ
หมู่บ้านลงอวน
บ่ได้ตายบ่ได้หยังเนาะคนปกติ
เอ้า อันผัวเฒ่าอันพ่อใหญ่อันน้องทายายดำไหม
อืมอืมบ่ท่านตาย
บ้านเฮาไหมยายดาวไหม
เออท่านได้ตายเนาะ
ตายแล้ว
อ๋อตายแล้ว
ตายแล้ว
อืม
เมียเฒ่าบ่เฒ่าหยังลูกพ่อใหญ่อันนั้นแหม
โอ้เพิ่นเสียแล้วเมื่อกี้
ยายดาวเลย
จักบ่ คิดดูเจ้าคิดออกบ่
ยายดาวอันยายดำฮู้ดักยายดำบ่เมียพ่อใหญ่แหวนแหม
เออเออรู้จัก
ไม่ใช่ปิ้นแหมไม่ใช่ปิ้นแหมไม่ใช่ปิ้นแหม
รู้จักตัวเนาะยายดำ
ลูกไผ่ไม่ใช่ปิ้น
ลูกไผแม่ยายปิ่น
แม่น หมู่กันเด้เนี่ยหมู่หมู่ไปเป็นไปเป็นรุ่นเยื่อย
เจ้ เพิ่นเสียแล้วเนาะ
ยิ้มยิ้มคือเพิ่นบ่ตายนี่
เจ้เพิ่นอายุเท่าไหร่ขึ้นตอนตาย
เพิ่นตายนั่นเพิ่นเพิ่นตายได้บ่แม่นได้สองปีนี่ติฮะ เพิ่นก็จะบ่ได้อัน
เยอะ
บ่ได้กินน้ำมันผู้สูงอายุแล้วเด้
เจ้ ต้องถามมันใครยังเขาเจ้าเนาะผู้ใดเนาะ
หก หกสามมาหกสี่ไปพุ่นละเด้
เจ้
เพิ่นเพิ่นเกิดศูนย์ห้าแหม
โอ้เกิดขึ้นละ
ว้ายศูนย์ห้าก็
เออบ้านผู้นี้แหมเพิ่นเกิดศูนย์ห้าเด้ ยายนี่
หมู่ยายถอศูนย์เจ็ดก็ได้หกสิบเอ็ดศูนย์ห้าจะได้ไหมหกสิบสามอยู่เด้เนาะ
ไล่เอาตอนเป็นเป็น
เออเออตกลงอายุนำเนาะ
ไม่ติมมา หกสิบสาม
จ้า
โอ้หกสามออกแล้ว
เพิ่นเขาออกแล้วหกสาม
แสดงว่าอาจจะบ่แม่นอายุเพิ่น
อะไรมึง
เป็นเฮ็ดจังซี่ล่ะ แล้วยิ้มเด้คือเพิ่นบ่ตายนี่
อืม อืม
เออเบาเคยฝันหาเพิ่นจังตอนเพิ่นตายบ่ทันได้เพิ่นหาจังซี่ หมู่ซี่กันเลยเด้นี่บ่เคยฝัน
อืม
อิหยังบัดนี้เมื่อคืนฝันหาเล่าแหม เราเกิดศูนย์ห้าเด้
เออนี่ตั้งนี่นะ อ่านะ ไม่ทีมว่า
ก็ได้หกสิบสามปีว่ะ
เออนั่นแหละหกสามศูนย์ห้า
เขาก็เขาก็ว่าหกสิบสามเหรอไม่ว่า
มันคือออกแล้วว่ะ
ก็ตั้งแต่ที่สามศูนย์นั่นแหละเนาะมันจะหาสามศูนย์ก็ได้
เออ มันออกตัวนี้แล้วมันอายุเพิ่นมันออกแล้ว
มันต้องเป็นพศเกิดนะท่าน
สิ
เพราะเขาเกิดศูนย์ห้า
เออ
อืมเขาก็ว่าจั่งซั้น
เขาก็คือผมว่าเราเอาสามใส่ก็เป็นหาสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เนาะ คือบ่
เมื่อก็เป็นหาอยู่เลยเนาะ
เออมือหาผมเคยเห็นคนตีหาอยู่
ตีเป็นสามศูนย์ห้าศูนย์ได้เลยเนาะเลขเนาะ
เออปกติท่านแหละ เอาเอาตามไปติมว่าเนาะเอาไปติมมักตัวได้ป่ะเนี่ยเอาแท้
จ้า
เป็นเลข
คันไปให้จังสี่ก็จะซื้อสามศูนย์ตัว
สามศูนย์เนาะเป็นหลักเนาะ นี่
เพิ่นมักตัวใดก็เอาตามผู้
เออเอาผู้ฟันเนี่ยแต่ว่าเขาก็เขาก็ถามตัวตีซึมได้เยอะมันก็
ผู้ฝันน่ะ
ก็สามารถตีเพิ่มได้เยอะนะ ก็เช่นเป็น หาสามศูนย์เข้าไป
แม่น
สามตัวเนี่ยถ้าสามศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์ทำอย่างไรเนี่ย
แม่นบ่หลายตัวเด้
เออห้าศูนย์มันก็ต้อง
แล้วก็ยิ้มเด้แล้วก็คือเราบ่ตายนี่เออแล้วผู้งามงามเด้
อืม ฮะ
อันที่จริงเราก็บ่ผู้งามปานใดดอกคน
ครับ
คนผู้นี้ แต่ว่าในความฝันนี่เราเป็นผู้งาม
ห้าสามศูนย์กับหยังอีก
นี่
ห้าสามศูนย์สามศูนย์สามห้า ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ก็มาตรงกับพศเกิดแล้วศูนย์ห้าก็ได้คือกันเห็นป่ะ
สามศูนย์ สามห้า
อืม
เข้ากันเป๊ะเลย
เออได้ละห้าศูนย์
สองพันห้าร้อยศูนย์ห้านั่นแหละ
เออเขียนอันนั้นมันไม่ตื้อเขียนอายุน้ำนะครับพี่น้องถามเขาสิด่าเขาอีก
อายุ อายุเท่าไหร่
เขาว่าบ่ค่อยถามอายุเขาว่า
อายุ
หกสามปี
หกสิบสาม
หกสิบสาม
เกิดพศ
อายุ
สองห้าศูนย์ห้า
หกสิบสาม
เนาะ เชี่ยช่วยเลยเนาะ
สองห้าศูนย์ห้า
มาไกลมาได้ก็มามุดหากันเนาะ
คนนี้เราคนดวงดีไปพ่อย
<laughs>
ไปเขาป้ากันพ่อเฮ็ดเนี่ยเขาจะว่าเนี่ย คนดวงดีไปใส่กับพ่อเฮ็ดเขา อืมแต่บ่ว่าไปหันวันนี้กินข้าวบ่แซ่บ
ก็สิบอกเลขให้เฮาบ่ให้จังซี่เนาะ
เนาะ
ยิ้มนะ
มันก็บอกเลขกันนั่น
อืม
ถ้าว่ามันว่าอั่น
เออ
เพิ่นใบ้จัน
ก็บ่ได้คุยหยังกันเด้ อืม เจ้ามาจังไดเจ้าไปจังไดก็ก็บ่ได้คุยมีแต่
เอานะ อืม
คือมันจังบ่ตายนี่
เด้
ก็บ่ถามอีหยังอีกเลยก็บ่ถามกันเลย
อืม
เพิ่นใบ้จันใบ้
เพิ่นใบเนาะ
บ่ล่ะเป็นกับคนดีนี่ล่ะ
ใบ้
บ่บ่ใบเลข
บ่เพิ่นใบ้เลขแหมใหญ่นี่
อ๋อ
ใบเลขใบเลขนะ
เจ้
บ่แม่นว่าใบ้คนได้ใบ้
ครับ
เออใบเลขก็ว่านะ
เลข
เอานะครับอาจจะเป็นหมู่เนาะพัดว่าหมู่ที่ตายไปแล้วมาบอกเลขเนาะ
หมู่เย้ยรุ่นเย้ยอืมฉันเป็นรุ่นเย้ยอยู่
ยกนิ้วสามนิ้วเนาะมือ
จ้า
เอานิ้วซี่ครับนิ้วนั่นหนีบกันไว้เนาะ
ที่นี่ไว้ขึ้นมาแล้ว
อืม ให้วงอย่างหนึ่งให้เป็นสามศูนย์เนาะ
ก็เลยว่าเอ๊ะ
หรือสามห้าก็ได้เด้อนะครับ
ว่ามันสามศูนย์ติเลยวางเสเลข
อืม เอารูปวงกลมให้ตัวไม่ เอาเคยเป็นสามศูนย์แล้ววงกลมน้ำเนาะ เดี๋ยวค่อยวงเพิ่นก็ได้หรอกเนาะนะครับตีเป็นห้าสามศูนย์เด้อนะครับสามตัว ตัดสามศูนย์สามห้าแล้วก็ห้าศูนย์เด้อนะครับสำหรับในทางของเมติม เนาะมื้อนี้ด่วนๆนะครับ เด้อนะครับ ถือว่าดวงดี
มาพ้อเพิ่นมาขายลูกชิ้นพอดี
เนาะ แล้วพ่ออยู่กลางป่ากลางดงเนาะ
<laughs> ก็เลยจอด
ใน
ไปไหนก็มุดไปนะคะ
ในป่าไปยังพอกันอยู่
หาค้าหาขายเนาะ ว่ามีคนก็ไปตัวทิศตัวแดนล่ะคน
อืม เออ
บ่เคยมาเด้บัด
ก็ถือว่าดวงเขาดีอยู่เนาะ
บ่เคยมาเด้บัด
วันนี้กินกินดีวันนี้ ก็ไปจอดศาลากลางบ้านเด้อ
ได้ยินข่าวได้ยินคนวางซั่นล่ะก็เลยตะ
ศาลา
นำมา
ศาลากลางบ้านคนหลาย
อืมเดี๋ยวก็จะไปจอดหั่นล่ะ
ไปจอดศาลากลางบ้าน
อู้คนเต็มอยู่ให้
เพราะว่าเขาจะจอดอยู่หันประจำ
อืม
เจ้าขายตะเกา
คนบักหลายเขาเฮ็ด
เดี๋ยวก็สิไปนี่ล่ะเลี้ยวนี่ไป
เออ
เห็นอยู่
หั่นล่ะบ่ไปไสอีกดอก
ครับ
จากนั้นก็ขึ้นมาทำเฮียนเฮาค่ำมาก็นั่นก็ขึ้นมา
อืมถือว่าเอา
ข้อยเห็นคนหลายๆอยู่หั่นเขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่
เฮียนเฮา อืม
ถือว่าดวงดีเติบเนาะมาพอเป็นทีมมื้อนี้เด้อนะครับขอบคุณแม่ทีมหลาย ที่แบ่งแนวปันความฝันให้เนาะ
ค่ะ
จ้า
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นฝันดีฝันเห็นหมู่ที่ตายไปแล้วนะครับ ก็อายุนะครับประมาณหกสิบสามปีนะครับเกิดพศสองห้าศูนย์ห้านะครับเพิ่นยกนิ้ว
หกสามก็ย่างหกสี่ไปซั่นล่ะเนาะ
เออเออเอาเอาโชว์โชว์นิ้วไหมครับตรงไหนก็
โชว์นิ้วไม้นี่โชว์ใส่
นี่นะ เพิ่งคักเพิ่งคักพี่น้องนะครับนี่เนาะ
อ่า
เอาตีเอาพี่น้องคนนี้เราเพิ่นโชว์สำเนียงบ่ปากบ่เว้าว่า
อืมบ่ว่าก็ว่าเป็นจังซี่ล่ะ
ยกมือเดียว
มือเดียวอันนี้จังซี่ล่ะ
อืม
เราก็เลยไปเลย
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วไปเสียชีวิตแล้วสองปี
ครับ
สามปีผ่านมาแล้ว
แม่ตีมก็ตี อ่าสามศูนย์เนาะ
อ่า
จ้า
หมอเลยว่าเอามือหาเนาะได้เป็นหาสามศูนย์ตัดให้สามศูนย์สามหาหาศูนย์ส่วนพ่อสออายุนะครับคืออายุหกสิบสามปี เกิดพ่อสอสองหาศูนย์หาเสียชีวิตไปแล้วสองสามปีเนาะ
พศศูนย์ห้าเนาะ
อ่า
ครับผมก็ประมาณนี้เด้อนะครับขอบคุณแม่ติ๋มได้เด้อนะครับ วันนี้ให้โชคให้มันนะครับขอบคุณแม่ติ๋มที่แบ่งปันในทาง อ้าวรวยๆยกช่องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ